ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ ดูมีได้จริงๆไม่เคยเห็นเนาะแม่เห็น แม่เห็นสองครั้งแล้ว ชวนเด็กๆมาดูเลยชวนไอ้ไอ้พลอยกับไอ้ไอ้ไอ้เจ้าหมู เออ อะไร เออ มันชนไงมันชนหรือเปล่าตัวเมียมาไม่หยุดอ่ะ มันตัวเมียหยุดมันหัวพี่ได้แต่ตัวเมียไม่หยุดมันปี้ก็ได้ ชนกันแหละชนตูดกันแหละ
นะครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็น
ของตลาดก็ถูกหวยเดียวเนี่ย
เต่าปี้กัน นะครับไอเราก็ชอบซะด้วย พี่น้องครับ ขอให้ร่ำให้รวยใครเห็นคลิปนี้นะครับหาดูยากมากครับ
เอาจริงๆเราจะถูกหวยเดียวไม่ได้เล่นๆนะเนี่ย
นะครับ นะครับถูกหวยแน่ครับ
นั้นแม่ก็ยังพูดอยู่ เรียกไอ้หมูไอ้พลอยมา
สุดยอดครับ
โอ้ยมันชนชนจนกว่ามันจะไอ้นี่ได้
เต่ากับเต่าเจอกันแล้วครับ นะครับเขาเรียกว่าเต่ากับเต่าซ้ำกันครับ นะครับเต่าสี่เต่า นะครับอืมเต่าสี่เต่าฮะ
เกิดมาจะตายแล้วเฮ้ยยังไม่เคย
นะครับเพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับผมตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ นะครับครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่บ้านเลยครับ นะครับอันแน่ไม่ต้องเขินอื
นี่ยาอะไร
ม